Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกมGundam G Generation นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ออกวันนี้วันแรกนะครับ ก็เหมือนช่อง YouTube ช่องอื่นนะครับ ก็รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่มันเปิด Open Beta นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มาที่เมนูนะครับ ถ้าเราอยากจะรี ID นะครับ ต้องออกไปที่หน้าต่างก่อนนะครับ หน้าต่างตอนเริ่มเกมเมนูนะครับ ขวาล่างสุดนะครับ กดออกไปปุ๊บ ให้เราเลือกลบข้อมูลนะครับ น่าจะอยู่อันที่ 4 อันที่ 6 นี่นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ ให้กดข้ามนะครับ อย่าดูวิธีการสอนเล่นนะครับ แล้วก็เราก็จะมาลุ้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ อันที่ 6 นะครับ กดเข้ามานะครับ จะมีให้เลือก 2 หน้าต่างนะครับ อันแรกเปิดให้ฟรีครับ พยายามรีให้ได้ตัว TS ก็คือกันดั้มตัวไหนครับตัวที่เราควรเลือกนี่ครับกันดั้ม อีเซียนะครับ ก็คือกันดั้ม Double O หรือเปล่าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็คือ Tier Double S นะครับ นอกนั้นก็เป็น Tier SS นะครับ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องมี Freedom กันดั้มด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเรือก็เรือเป็นของ Brian Noah นะครับ White Base นะครับ เป็นยานแม่ SS นะครับ ก็ออกยากเหมือนกันครับ ผมก็รีมาเยอะแล้วนะครับ ก็มาดูนี่ครับนี่ตัว ticket นะครับ SSR ล่างสุดนะครับ สามารถ drop UR ได้ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลย เห็นไหมครับ ถึงเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ แต่ได้ ผมก็กดได้ตัวนี้นะครับ ผมเปิดเพชรไม่ได้นะครับ ก็ไปเล่นกันดีกว่าครับ เป็นยังไงนะครับ stage แรกนะครับ ไปเลยอ้าวอ๋อ main หลักนี่ซ้ายสุดครับกดเข้าไปครับ ก็เป็น stage ของกันดั้มนะครับ G กันดั้มนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนใน G Generation ของเครื่อง PlayStation เลยนะครับ ใครที่เคยเล่น PlayStation 1 PlayStation 2 นะครับ แล้วก็ PlayStation 4 นะครับ อะไรอะไรนี่ ถ้าเราได้ตัวหุ่นยนต์เราก็สามารถได้ตัวละครด้วยนะครับ กดเข้าซีรีส์แต่ว่าได้ตัวหนึ่งที่เป็นกันดั้ม ก็ได้อพอลโลนะครับ supporter ไม่มีนะครับ ไปครับ ก็เหมือนเกมทั่วไปเลยอ้าวไม่ได้หรอก ก็เหมือนเกมทั่วไปแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ แทงค์นะครับ มี attacker นะครับ ก็คือ สาย damage แล้วก็ assassin ก็เป็นปืนนะครับ กดข้ามไม่ได้เลยครับ กดขวาบนสุดแล้วกด skip นะครับ ก็เหมือน Generation เลยครับ <coughs> กดเข้าไปนะครับ กดที่ตัวละครแล้วก็เลือกนะครับ เลือกมี1 2อันนี้ อันแรกก็คือโจมตีอะไรเขาเรียกอะไรนะโจมตีประชิดตัวนะครับ อันนี้คือใช้พวกอาวุธเสริมนะครับ ก็ระดับกลางนะครับ แล้วก็ลองก็จะเป็นการยิงชุดที่ยิงปืนนะครับ นี่ครับโอ้โหโคตรเท่อะก็รอมานานครับเกมนี้ ของญี่ปุ่นไม่เอามาทำสักทีนะครับ เกาหลีเอามาทำก่อนนะ พอเราชนะเราสามารถเดินได้ต่อนะเอาได้อีกตัวเหรอ โอเค ไปต่อครับ นี่ครับข้อดีของเกมนี้ครับ พอฆ่าตายสามารถตีเรื่อยๆนะครับ ฆ่ามาปึ้ง นานแม็กแล้ว แสดงว่าได้ตาเดียวนะ โอ้โหเท่อะ โอ้ไม่ดีกว่า เราตาย100%ยัง อืม โอม ต้ม โหดอะ ตัวเราไปอยู่ไกลยังไงวะ ถ้าอยู่เฉยก็ standby เรากด standby ก็รอ turn กด auto ก็ได้นะครับ โอ้โห ประมาณนี้ครับ น่าจะชนะละ อ้าวไม่ตาย ผ่านนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ผมดีครั้งที่แล้ว ได้ยานแม่ด้วย ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง Standby ออโต้เลยแล้วกัน ก็แรกครับตัวทีมเราครับอ้าว EX คือ Special ถ้าไม่ตายพิเศษนะ อ๋อโน่คนละตัวเขาคนละตัว ตุมตุม โอ้ ยัดท่อ ก็ประมาณนี้นะครับ อ้าวได้ ไพลอตตัวใหม่ แล้วก็จะมีผ่านแต่ละด่านปุ๊บก็ต้องมีปลดล็อกนะครับปลดล็อก นะ ปลดล็อก เนี่ยปลดล็อกอัปเกรดหรือเปล่านี่ character เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้เลือกสเกลได้เหรอ สเกล
慣れていくの。自分でも。
โหระบบใหม่มีระบบใหม่ด้วย เสียป่ะ100เราสเกลใครอ่ะ ตัวที่อยากได้เลย ไปดู เพจฝึกหัดนะครับ Permission
日々の努力が実を結びましたね。
นะครับ รับหมดนะครับ อีเวนต์คงไม่มีเฮ้ยได้ยานะครับตัวยาหนึ่ง250เปิดการใช้ได้3,000นะครับ ช็อปเปิดใหม่เนี่ย มีอะไรบ้าง แต่แนวอัพ อะไรฟรีเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ แต่ละ ซีรีส์นะครับก็กดอัพได้นะครับอย่างเช่นกดเข้ามานี่ปั๊บ เห็นไหมครับปัง เห็นไหม นี่นะ เสียเงินเยอะเหมือนกันนะ ดีอย่างนี้นะครับพอปุ๊บได้ครบใช่ไหมครับ ถ้าได้เต็มก็อาจจะได้นะ กันดั้ม SSR ครับนี่ โอ้มีอันใหญ่ด้วย กว้างนะครับนี่ ค่อยๆปลดนะค่อยๆปลด นี่ ต่อไปอัพได้ไหม ไม่น่าได้นะขาด เมกาลาแท็กแท็กนะครับ เอาใหม่ละ ไปต่อครับ เอาขึ้นใหม่ละ กันดั้มให้ได้ อัพเลเวล3เลย ก็มีเลือก3ภาษาเกาหลีนะครับ ไต้หวันแล้วก็ อังกฤษนะครับ อย่าลืมเลือกภาษาอังกฤษนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ PPAG Official นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็อันนี้ก็มาไลฟ์แท็บเล็ตนะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็โดนน้ำสงกรานต์นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ จะมาไลฟ์ให้บ่อยๆนะครับ ก็ต้องรอเครื่องใหม่นะ เป็นกำลังใจช่องผมเยอะด้วยครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สำหรับคลิปใหม่ๆนะครับ เกมใหม่ๆนะที่เข้าใหม่ ผมอัปเกรดตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกม Gundam G Generation นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะครับสำหรับวันนี้นะครับขอ กราบตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย